นี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสื่อการเรียนการสอนโปรแกรม PowerPoint Infographic สมาชิกมีดังนี้ นายชินดนัย วงเจริญ เลขที่ 8 ปวช 3/9 นายธนากร วรฉัตร เลขที่ 25 ปวช 3/9 อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ นายดิปพจน์ สุวรรณศาสตร์ ที่ปรึกษาหลัก อาจารย์ทิติรัตน์ ในพัฒน์ ที่ปรึกษาร่วม วัตถุประสงค์โครงการ 1 เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความสามารถของ PowerPoint 2 เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงาน PowerPoint 3 เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ แต่ละฟังก์ชัน ประโยชน์ที่ข้าพเจ้าได้รับ 1 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนหลายวัย 2 เพื่อได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ ที่หลายคนอาจไม่รู้ 3 ได้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ บางคนอาจเข้าไม่ถึง ขอบเขตการศึกษา 1 ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการใช้งาน 2 ศึกษาเรื่องราวแต่ละฟังก์ชัน 3 เผยถึงเรื่องราวอุปกรณ์ต่างๆ Microsoft PowerPoint เครื่องมือที่ใช้พัฒนาโปรแกรม 1 โปรแกรม Google Chrome ใช้ในการเข้าเว็บไซต์ 2 โปรแกรม Google Sites ใช้ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ 3 โปรแกรม PowerPoint ใช้ในการสร้างตัวอย่างการสอน Google Sites E-learning from Microsoft PowerPoint Infographic ลิงก์ตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าของ Google Sites นะครับ สื่อการเรียนการสอน PowerPoint อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรมของ PowerPoint Infographic อยู่หน้านี้นะครับ บทที่ 1 การสร้างสไลด์เบื้องต้น ข้อมูลก็ตามนี้เลยนะครับ บทที่ 2 ปรับแต่งข้อความสไลด์ บทที่ 3 มุมมองและการสร้างงานนำเสนอต่างๆ 3. การแทรกรูปลงสไลด์ 4. เตรียมความพร้อมในการจัดการนำเสนอและการจัดพิมพ์ บทที่ 5 ลูกเล่นในการนำเสนอ บทที่ 6 ธีมพื้นสไลด์ บทที่ 7 เสียงและวิดีโอในการนำเสนอ ต่อไปก็เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับ อันนี้คือหน้าของผู้จัดทำนะครับ นายธนากร วรฉัตร และนายชินดนัย วงเจริญครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการครับ ขอบคุณครับ